กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของบอกเล่า 965 ค่ำคืนนี้ค่ะ ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ อยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงเช่นเคยค่ะ คืนนี้จะพาท่านผู้ฟังไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ ไปสนทนากับเภสัชกรสมพงษ์คำสาร หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลลำพูน จังหวัดลำพูนค่ะ อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังว่าร้านยาโมเดล 3เป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะเชื่อมระบบสารสนเทศโรงพยาบาล ร้านยา แล้วก็ก่อประโยชน์ให้กับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ยังไง ไปพูดคุยกันค่ะ อาจารย์สมพงษ์คะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อมรคุณกนกวรรณครับผม
ค่ะนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ เห็นชื่อร้านยาโมเดล
ครับ
3 โมเดล 1 และ 2 นี่เป็นยังไงคะอาจารย์ แล้วค่อยขยับมา 3 ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
นะครับก็คงต้องขยายความนิดนึงนะฮะเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นศัพท์ใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คงเรียนอย่างนี้ครับว่า เดิมเนี่ยนะฮะคือตั้งแต่ ต้นปีงบประมาณหรือประมาณเดือนตุลาคมปี 2562 เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นประธานบอร์ดของสปสช.ด้วยนะฮะ ท่านมีนโยบายที่จะลดความแออัดของโรงพยาบาล นะครับโดยที่
ค่ะ
ดึงร้านขายยาที่มีเภสัชกรประจำเนี่ยมาร่วมบริการ นะครับเพื่อที่จะบริการจ่ายยาให้กับผู้ป่วย สิทธิบัตรบัตรทอง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็เริ่ม เป้าหมายคือผู้ป่วยโรคเรื้อรัง4โรคนะครับก็มีเบาหวานความดัน หอบหืดและจิตเวชนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นโรงพยาบาลลำพูนก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกับสปสช.ตั้งแต่ตุลา62นะครับซึ่ง เราเนี่ยนะครับดำเนินการในผู้ป่วย2โรคก็คือเบาหวานและความดันโลหิตสูงนะฮะ
ค่ะ
มีร้านยา ในอำเภอเมืองของลำพูนเนี่ยเข้าร่วมประมาณ15ล้านนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าในขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นร้านยาในโมเดลหนึ่ง นะฮะระยะการดำเนินการโครงการ รับยาที่ร้านยาใกล้บ้านเนี่ยของโรงพยาบาลลำพูนในระยะที่หนึ่ง สรุปง่ายๆก็คือว่า ทางเภสัชกรที่อยู่ประจำร้านยาเนี่ยจะมาทำหน้าที่จ่ายยาแทนเภสัชกรของห้องยาของโรงพยาบาลลำพูนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ เภสัชกรโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยนะครับจะจัดยาตามใบสั่งแพทย์เนี่ยนะครับแล้วไปส่งให้เภสัชกรที่ร้านยาครับ
อันนี้คือระยะที่1ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเป็นระยะที่หนึ่งครับ
ค่ะ
คือก็ให้ผู้ป่วยไปรับยาที่ร้านยาเนี่ยนะฮะทุก2
ร้านขายยา
เดือนนะครับแล้วก็กลับมาพบแพทย์
ค่ะ
ทุก4 เดือน
ค่ะ แล้วพอขยับมาเป็นระยะที่2นี่มีอะไรเพิ่มเติมอะคะ
นะครับ เอาคือระยะที่สองเนี่ยนะครับ ระยะที่สองก็จะ ไม่ต่างจาก คือคงเรียนอย่างนี้ครับว่าในระยะที่หนึ่งเนี่ย ยาที่จัดให้ผู้ป่วยเนี่ยจะถูกนำส่งจาก โรงพยาบาลไปให้ไปก่อนร้านยานะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้ในระยะที่สองกับระยะที่สามเนี่ยโมเดล2หรือโมเดล3เนี่ยจริงๆจะคล้ายกันนะครับต่างกันตรงที่ว่าโมเดล2เนี่ย
ค่ะ
จะให้เอายาจากโรงพยาบาลเนี่ยไปไว้ที่ร้านยา แล้วก็เภสัชกรเนี่ยนะครับที่ร้านยาเป็นคนที่จัดยา ให้กับผู้ป่วยไม่ต้องรอยาที่โรงพยาบาล
อืม
ค่ะ
นะครับ
คือมีสต็อกยาเพิ่มขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะความหมายถูกต้องไหมคะ
ครับ ก็ใช่ค่ะคือเอายาจากโรงพยาบาลไป
ค่ะ อาค่ะ
แต่โมเดล3เนี่ยนะครับโมเดล3ซึ่งเรากำลังพูดกันถึงขณะนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
ยาที่ร้านยาจะ จัดให้ผู้ป่วยหรือสำรองไว้ที่ร้านยาเนี่ย ทางสปสช.กับองค์การเภสัชกรรมเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะ จัดส่งยาให้ร้านยาโดยตรงก็คือไม่ต้องเอายาจากโรงพยาบาล
อ๋อ
อ๋อก็ลดขั้นตอนในการที่จะต้องไปรับยาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ใช่ครับโดย
แต่รับยาจากองค์การเภสัชโดยตรง
ครับทางองค์การเภสัชกรรมเนี่ยก็จะส่งยาไปที่ร้านยา
อาค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้คือ โมเดล3 นะครับ
แล้วมันช่วยทำให้ระบบคล่องตัวขึ้นยังไงคะระบบการจ่ายยาให้กับประชาชนน่ะค่ะ
ก็คงเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยคือกลุ่มผู้ป่วยหรือประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ เรียกว่ามีอาการคงที่
ค่ะ
นะครับเป็นโรคเรื้อรังที่มีการคงที่เนี่ย ซึ่งปกติเนี่ยผู้ป่วยก็จะ มาที่โรงพยาบาลเนี่ยเช่นทุก2 เดือนนะครับต้องไปพบแพทย์แล้วก็มารอที่หน้าห้องยา
ค่ะ
นะฮะพอผู้ป่วยเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ พอผู้ป่วยพบแพทย์ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องรอรับยาที่หน้าห้องยาละนะครับก็ไปที่ร้านยาเลย นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในเดือนถัดไปเนี่ยนะครับอย่างเช่นของโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยจะมาพบแพทย์เนี่ยทุก4 เดือนแต่มาไปที่ร้านยาทุก2
ค่ะ
เดือน ก็จะลดเวลาที่จะต้องนั่งรอที่หน้าห้องยาเพราะว่า ทุกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยจะมีผู้ป่วยจำนวนมากผู้ป่วยก็ไปรับยาที่ร้านยาซึ่ง ร้านยาที่อยู่ในโครงการโดยเฉพาะของ โรงพยาบาลลำพูนเนี่ยนะครับ จะเป็นร้านยาที่อยู่ใกล้บ้านผู้ป่วย นะครับ
ค่ะ
ก็จะลดเวลาในการเดินทาง แล้วก็ผู้ป่วยเองเนี่ยสามารถที่จะเลือกเวลาได้ตามสะดวก
ค่ะ
อ๋อ
นะครับจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยก็ได้หมดแล้วแต่ว่า จะนัดกับทางเภสัชกรร้านยานะครับอันนี้ในแง่ของความสะดวกนะครับ
ค่ะ ค่ะปัจ
ครับ
อาจารย์
ค่ะ
ใบสั่งยานี่ส่งจากโรงพยาบาลไปร้านขายยายังไงอะคะที่คนไข้ถือไปเองหรือว่า เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันหรือส่งทางไหนยังไงอะคะอาจารย์สมพงษ์
ครับคือเรียนอย่างนี้ฮะในถ้าพูดถึงในโมเดลหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวของ ข้อมูลของใบสั่งยาเราก็จะส่งไปให้ร้านยานะครับแต่ยาหรือว่าฉลากยาพวกนี้ถูก จัดที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เตรียมที่โรงพยาบาลแล้วไปส่งให้ร้านยาทีนี้ในโมเดล3เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากการออกแบบระบบเนี่ยนะฮะเรา ให้ร้านยาเนี่ยเป็นคนที่ เภสัชกรร้านยาเป็นผู้จัดยาแล้วก็ส่งมอบยาให้กับผู้ป่วยโดยที่มียาที่ร้านยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการที่จะเชื่อมระบบครับระบบสารสนเทศ ของโรงพยาบาลกับร้านยา ในขณะนี้สปสช.กำลังดำเนินการพัฒนาระบบร่วมกับร้านยาก็คืออย่างนี้ครับว่า ปกติเนี่ยคุณหมอเองเนี่ยนะครับก็จะสั่งเมื่อตรวจวินิจฉัยแล้วก็จะสั่งยาให้กับผู้ป่วยในระบบคอมพิวเตอร์นะข้อมูลก็จะวิ่งมาที่เภสัชกรโรงพยาบาลมีการ ทบทวนมีการดูความเหมาะสมของการใช้ยาตามปกตินะครับ
ค่ะ
จากนั้นข้อมูลตรงนี้ใน การเข้าร้านยาโมเดล3เนี่ยข้อมูลก็จะถูกออนไลน์ นะครับมาที่ร้านยาโดยผ่านระบบ web service หรือระบบคลาวด์
อ๋ออันนี้ก็แก้ปัญหาอ่านลายมือหมอไม่ออก
นะครับ ครับ
<laughs> อะไรได้เลยเนอะอาจารย์
คือครับคือตอนนี้
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลลำพูนเนี่ยนะครับในห้องยาในโรงพยาบาลลำพูนในระบบผู้ป่วยนอกเนี่ยนะครับคุณหมอเราเนี่ย
ค่ะ
สั่งยาตรวจวินิจฉัยและสั่งยาโดยระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
โอ้เยี่ยมเลยไม่ต้องลายมือเขียนละนะคะ
นะครับ เรียกว่าออนไลน์ 100% อยู่แล้วนะฮะ
ออนไลน์ 100% จริงๆ โห
ทีนี้ที่เรา เริ่มในโมเดล3ก็คือว่า ข้อมูลที่คุณหมอสั่งยาเนี่ยปกติเนี่ยนะครับมาจัด และจ่ายยาที่ห้องยา
ค่ะ
นะฮะพอโมเดล3ปุ๊บเนี่ยเรามีร้านยาที่ เข้าร่วมโครงการในขณะนี้ของเราเนี่ยนะครับ8 ล้าน ร้านขายยาข้อมูลเหล่านี้ก็จะวิ่งไปร้านขายยาทั้ง8ร้าน นะครับเภสัชกรร้านยาเมื่อนะครับ เห็นข้อมูลนะฮะซึ่งก็จะมีข้อมูลชื่อผู้ป่วยโรคประจำตัวนะครับโรคที่ผู้ป่วยเป็นเนี่ยนะครับอาการ
ค่ะ
รายการยาที่ใช้วิธีการใช้ยานะครับก็จะดึงข้อมูลมา พิมพ์ฉลากยาแล้วก็จะจัดยาไว้รอให้ผู้ป่วยมารับยา
ค่ะผู้ป่วยก็ไปรับตามสะดวกอืม
นะครับอันนี้เป็น ใช่ครับผมครับ
ค่ะ
อ๋อเอ๊ะตอนแรกอาจารย์บอกว่า15ร้านที่ร่วมโครงการพอมาโมเดล3ระยะ3เหลือ8ร้านอีก7อีกกี่ร้านนะคะอาจารย์6ร้านที่เหลือเนี่ยยกเลิกเหรอคะหรือว่ายังไงอะคะ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับ เดิมเนี่ยเรา ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการของเราในโมเดลหนึ่งเนี่ย 15 ล้านนะครับนะฮะในต้นปีนะครับเมื่อประมาณตุลาเนี่ยก็เรียนเพิ่มเติมนี้ครับว่า
ค่ะ
ในช่วง เมษาเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับร้านยาเข้าร่วมโครงการเพิ่มอีก7ล้านเป็น22ล้าน อันนี้ในโมเดล 1นะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่พอจะเริ่มโครงการโมเดล3เนี่ยนะครับเนื่องจาก ก็เรียกว่าเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นของใหม่หรือนวัตกรรมใหม่ นะฮะร้านยาบางส่วนก็ยังพอใจกับระบบบริการของโมเดล1นะฮะ
ค่ะ
ก็ยัง ในทั้งหมด8ล้านเนี่ยที่สมัครเข้าโมเดล1ส่วนที่เหลือเนี่ยทั้ง8ล้านสมัครเข้าโมเดล3ที่เหลือยังดำเนินการในโมเดล1ก็คือ ห้องยาของโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังจะต้องจัดยาตามใบสั่งเนี่ยไปส่งให้ร้านยาให้เภสัชกรเนี่ยจ่ายยา
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าผสมผสานกันเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ผสมผสานกันครับ
เคยไปที่จังหวัดลำพูนนะคะก็ดูเป็นจังหวัดที่ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะอาจารย์ที่ลำพูนเนี่ยมีจำนวนร้านยาที่เข้าร่วมโครงการนี้จำนวนกี่ร้านด้วยกันคะ
ครับ จำนวนร้านยาที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดในขณะนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด22
ค่ะ
ล้านนะฮะ
22 ร้านค่ะกระจายไปทั่วแต่ละชุมชนใช่ไหมคะ
ทั้ง ก็ ในขณะนี้22 ล้านเนี่ยส่วนมากจะกระจายอยู่ใน ตัวอำเภอเมืองลำพูน
ค่ะ
นะครับทั้งชุมชนที่อยู่ในเมืองชุมชนใหญ่ที่อยู่นอกเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่มี ร้านยาในต่างอำเภอ
ค่ะ
นะครับอีกประมาณ 2-3 อำเภอเนี่ยก็เริ่มเข้ามาร่วมโครงการ
อืมถ้า
นะครับ
ค่ะส่วนถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างจากตัวอำเภอไปตอนนี้เขาใช้รูปแบบแบบไหนคะ
ที่อยู่ห่างจากตัวอำเภอไปเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากก็ผู้ป่วยก็จะมีสอง ที่มารับบริการก็จะมีสองแบบนะครับก็คือมาที่โรงพยาบาลลำพูนนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือ ผู้ป่วยในกลุ่มที่ โรคเรื้อบัตรทองเนี่ยนะครับ เบาหวานความดันในบางส่วนก็จะไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบล
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรามีแพทย์ที่เรียกว่า Family แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวกับเภสัชกรรวมถึงคุณพยาบาลด้วยเนี่ยนะครับที่ไปทำงานเชิงรุกในการให้บริการร่วมกับทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขอย้อนกลับมาที่โมเดล3อีกนิดนึงค่ะหลังจากที่ให้บริการรูปแบบนี้ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิข้าราชการกับประกันสังคม ครอบคลุมสิทธิ์นี้ไหมคะร้านยาโมเดล 3ที่อาจารย์เล่ามาตอนต้นนะคะ
ครับ คือคงเรียนอย่างนี้นะครับว่าในขณะนี้โมเดล 3เนี่ยนะครับเรากำลังจะเริ่มนะครับยังระบบยังรอพัฒนาระบบเข้าใจว่าภายใน กันยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หน้าระบบสารสนเทศน่าจะเรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการทีนี้กลุ่มสิทธิบัตรผู้ป่วย กลุ่มผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ยังเป็นผู้ป่วยในกลุ่มของบัตรทองอยู่ครับ
ค่ะจะ
ผู้ป่วยในระบบข้าราชการประกันสังคม ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ นะครับ
อ๋อค่ะพอมีแบบนี้ห้องยาที่โรงพยาบาลลำพูนเองลดความแออัดลงมากน้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พูดถึงว่าเรื่องลดความแออัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังลดได้ไม่มาก นะครับเพราะว่า หลังจากที่เราเริ่มดำเนินโครงการมาจนถึง มาถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
มีผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 1,000 คน นะครับซึ่งผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ยหรือว่าเกือบทุกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีจำนวนมากนะฮะเพราะนั้นในการลดแออัดที่หน้าห้องยาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผล
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการอันนั้นจะเป็นประโยชน์ที่ได้รับ ในช่วงแรกของการดำเนินโครงการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สมพงษ์คะบางส่วนที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการนี้อาจารย์พอจะทราบสาเหตุไหมคะว่าทำไมถึงยังไม่ไปรับยาที่ร้านยาไม่ว่าจะเป็นโมเดล1 2 3 3ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะทำไมเขาไม่ใช้บริการนี้อะคะ
ครับ เข้าใจว่าอย่างนี้ครับเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
กลุ่ม ผู้ป่วยหรือญาติเนี่ยนะครับในบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยังรีรอ นะครับเพื่อดูว่าการดำเนินการของโครงการนี้นะครับจะ หมายถึงว่า คุณภาพของการให้บริการเนี่ยนะครับ จะดีเท่ากับ ที่มารับบริการที่โรงพยาบาล หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าการที่ผู้ป่วยจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับ การที่รู้จักร้านยาหรือว่ามีความไว้วางใจ ในคุณภาพหรือบริการของร้านขายยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญ นะครับ
ค่ะก็เชื่อใจทั้งสองฝ่ายเนาะมั่นใจว่ารับยาที่ร้านขายยาก็จะได้ยาเหมือนกับมารับที่โรงพยาบาลยาก็ถูกต้องกับฉลากความถูกต้องแม่นยำอะไรต่างๆอาจารย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ตุลา62จนถึงขณะนี้ค่ะมีบ้างไหมคะที่ให้ยาผิดซองผิดคนผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ในเรื่องของการบริการจ่ายยาเนี่ยนะครับ ก็จะมี เฉพาะในส่วนของทางบริการเภสัชกรรมหรือบริการของห้องยาเนี่ยฮะก็จะมีเรื่องของ หลังจากที่ หมายถึงว่าทบทวนดูคำสั่ง ใช้ยาหรือใบสั่งยาของแพทย์แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการจัดยา
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งมอบยา
ค่ะ
นะครับ ทางเภสัชกรเนี่ยนะครับหลังจากที่เจ้าที่จัดยาก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับการจัดยาก่อนที่จะส่งมอบยาแก่ผู้ป่วยนะฮะ ในโครงการเราเนี่ยนะครับที่ส่งยาไปให้กับร้านยาเนี่ย ก็มีบ้างที่มีการ จับผิดรายการนะครับแต่ในขั้นตอนเนี่ยนะครับก็จะถูก
อืมค่ะ
คือทางเภสัชกรทางร้านยาเนี่ยก็จะช่วยดูให้นะครับซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับที่ว่าจัดยาผิดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่ไปหลุดไปถึงตัวผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ทีนี้พอมาถึงโมเดล 3 อย่างที่อาจารย์บอกว่าก็ปรับเปลี่ยนกระบวนการนิดหน่อยก็คือจากเดิมที่ร้านขายยาไปรับยาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะก็มาเป็นรับตรงจากองค์การเภสัชเลยได้มีการวางระบบการป้องกันการรั่วไหลของยาหรือว่าการตรวจสอบคุณภาพกันยังไงด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ครับคือประการแรกก็คือว่าในเรื่องของคุณภาพของยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือ ตัวยาเนี่ยจะเป็นยาตัวเดียวหรือบริษัทเดียวกับของโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงเนี้ยทางองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเขารับประกันนะครับพอยามาที่ร้านยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยร้านยาเนี่ยนะครับมีมาตรฐานซึ่งถูก คือทาง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยดูแลอยู่ นะครับร้านยามีการติดเครื่องปรับอากาศควบคุมอุณหภูมิในการจัดเก็บยานะครับอันนี้ก็ถือว่ามั่นใจได้ในแง่ของคุณภาพตัวยา
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการจัดยาเนี่ยนะครับ ให้มีความถูกต้องปลอดภัยไม่จัดผิดเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไม่ตกหล่นระหว่างทางใช่ไหมคะ
ครับไม่ตกหล่นระหว่างทางเนี่ยนะครับอันนี้ก็
อ่า
ทางร้านยาก็มีมาตรฐานอยู่แล้วในขณะนี้ส่วนมากยาที่เป็นยาผู้โรคผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยนะครับจะเป็นยาที่บรรจุอยู่ในแผงหรือในฟอยล์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกันในเรื่องของความสะอาดการปนเปื้อนนะฮะจำนวนเม็ดยา ไม่ตกหล่นเนี่ยอันนี้ถือว่าช่วยได้มากนะครับในขณะเดียวกันการควบคุม ปริมาณยานะครับ เนื่องจากว่า ในโครงการของเราเนี่ยเราใช้ระบบสารสนเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนยาที่จ่ายไปตามใบสั่งเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ก็จะบันทึกไว้
ค่ะ
นะครับบันทึกจำนวนยาที่จ่ายยอดคงเหลือเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะใช้บัญชีการตรวจสอบจำนวนยาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ใช้ระบบสารสนเทศระบบ
ค่ะ ก็
IT เนี่ยที่จะช่วยตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะทำให้เราเห็นภาพนะคะเรื่องของโครงการร้านยาโมเดล 3ที่จังหวัดลำพูนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเภสัชกรสมพงษ์คำสารค่ะหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลลำพูนจังหวัดลำพูนดีเดย์ระบบนี้เริ่มกันยายนที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ถ้าจะขยายไปยาในส่วนอื่นๆหอบหืดจิตเวชก็น่าจะเป็นลำดับต่อไปตอนนี้มียาเบาหวานกับความดันที่คนไข้สามารถที่จะไปรับยาได้เลยแล้วก็ การส่งยาองค์การเภสัชกรรมส่งให้ถึงร้านยาเลยตามจำนวนที่โรงพยาบาลกำหนดค่ะนี่คือร้านยาโมเดล 3 ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังนะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ถือบัตรทองเยอะมากทีเดียวค่ะแต่ว่าช่วงมีส่วนร่วมกับระบบประกันสุขภาพคืนนี้เวลาหมดแล้วคุณกนกวรรณและดิฉันอมรลาท่านผู้ฟังคืนนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ